วิธีคิดของบุคคลสำเร็จระดับโลก นั่นก็คือการคิดการใหญ่ คิดล่วงหน้า คิดว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ ไม่มีทางที่จะเป็นไปไม่ได้สำหรับความคิดที่สุดโต่ง เพราะเขามั่นใจในกระบวนการความคิด ทุกความคิดล้วนแล้วแต่มีตัวตน เขาใช้สิ่งนี้เป็นพลังในการขับเคลื่อน เป้าหมายของเขาแต่ละเป้าหมาย เป้าหมายที่ใหญ่ให้พลังอย่างคาดไม่ถึง ถึงแม้การลงมือทำจะเพียงเล็กน้อย ก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย คุณอยากสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใช้แนวคิดแบบบุคคลระดับโลก คิดการใหญ่ คุณสำเร็จแน่นอน ด้วยรักครูพี่จอยค่ะ